ก็จะเป็นการ สอนการใช้ Google Drive นะครับ ในการออก ข้อสอบหรือว่าทำแบบสอบถามออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เข้า Gmail ก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ9ช่องสี่เหลี่ยมจุดละ9ช่อง กดเป็นแอปนะครับแล้วก็เลือก Google Drive ตรงนี้ครับ มีคำว่า Drive เป็นสามเหลี่ยมรูปสีเขียวเหลืองน้ำเงินนะครับ กดมานะครับ จะเห็นคำว่า Google Drive ตรงนี้กดคำว่า Create เพื่อจะเลือกสร้าง Google Form นะครับ Google Form เนี่ยก็จะ ทำหน้าที่ใช้ทำแบบสอบถามออนไลน์ หรือว่า ใช้ทำข้อสอบออนไลน์ได้นะครับ นี่ครับเลือกตรงฟอร์มตรงนี้ครับ ครับ เราก็จะตั้งชื่อแบบทดสอบนะครับ ผมตั้งชื่อว่าแบบทดสอบ แบบสอบถามความหล่อ อันนี้ก็จะเลือกนะครับแล้วแบบไหนเอารูปปลาแล้วกัน นะครับเลือกมา คำถามที่หนึ่งเราก็อาจจะใส่ข้อหน่อยนะครับ อันนี้ ครับ อาจจะ ตั้งนะครับ เช่นเภสัชกร คนไหน หล่อที่สุด ในขอนแก่นนะครับสมมตินะครับ ตั้งตรงนี้นะครับ ปั๊บ หล่อที่สุดก็น่าจะมีคนเดียว งั้นจะเลือกเป็น multiple choice นะครับแต่ ถ้าเลือกได้หลายคนก็จะเป็นเลือกเป็น check box นะครับนะ โอเค option ที่1เภสัชอา choice ที่2นะครับ เภสัชวิกกี้ choice ที่3นะครับเภสัชเอก นี่คือคำถามข้อที่1แล้วก็ถ้าบังคับให้ทุกคนต้องตอบก็เลือก require question กดติ๊กตรงนี้ครับ มาเสร็จแล้วก็กดปุ่ม done แล้วก็จะได้คำถามข้อที่1นะครับ จะเห็นว่ามี สัญลักษณ์ดอกจันสีแดงขึ้นมาแปลว่าต้องตอบ ครับเรา เลือกคำถามข้อที่2กด add item นะครับ ก็พิมพ์เป็นข้อที่2สามารถประยุกต์ใช้ ขอข้อมูลโรงพยาบาลต่างๆได้นะครับ เช่นจะทำแบบสำรวจข้อมูลโรงพยาบาลต่างๆ ก็จะใช้ Google Form สำรวจ แล้วมันจะ export ไฟล์เป็น Excel นะครับให้ได้ สมมติอีกอันหนึ่งนะครับ คำถามหนึ่ง ผู้ ตอบ แบบสอบถาม อายุ เท่าใด นี้ครับ มันก็จะไม่มีให้เลือกเป็น text ครับ เราก็จะเลือกได้แค่ number ไม่มีให้เลือกก็เลือกแค่ text นะครับ อาจจะอธิบายเพิ่มเติมเป็น ปีอายุเท่าไหร่ นะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ตอบ นะ require form สมมติว่าถ้า คำตอบยาวก็จะเรียกเป็น paragraph text นะครับ ซึ่งไม่ค่อยสะดวกครับ ถ้าคำตอบยาวจะออกแบบใน Google Form ก็อ่านยากนะครับ เอา text ดีกว่า ถ้าบังคับให้ทุกคนตอบก็เลือก require question นะครับอย่างนี้ครับ นะ ถ้าจะเพิ่มข้อก็เป็น ข้อ 3 นะครับ ผู้ ตอบ แบบ ท่านชอบ นัก ร้อง เอาใหม่ครับ นักร้อง คนใด ที่ท่าน คิด ว่า หล่อมาก เนี่ยครับ อันนี้ นะครับ ถ้าเราจะให้เลือก คำตอบได้หลายข้อเป็นติ๊กถูก ในข้อนั้นก็จะเลือกเป็น check box นะครับ ถ้าเป็น check box ปั๊บ ก็จะเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้หลายข้อ เราก็อาจจะเขียน help text ตรงนี้ไปว่า สา มารถ เลือก ได้ มากกว่า 1ข้อ นะครับ option ที่ 1 อาจจะเป็น ธงชัย ใจดีนะครับ ไทย โจโมโม ฟาง เสกโลโซเสกโลโซ ร้องไหนที่ท่านคิดว่าหล่อ บอยพีซเมเกอร์ แล้วก็ อะไร ตูนบอดี้สแลมนะครับอย่างนี้ครับ เราก็เลือกมานะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ครับ checkbox ก็จะเลือกคำตอบได้หลายข้อ แล้วบังคับให้ทุกคนต้องตอบ นะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ก็คือตัวอย่างการออก อันนี้ถ้าเราจะสำรวจงาน ต่างๆ แล้วก็ ข้อที่ 1 ก็อาจจะ ให้กรอก ผู้ตอบแบบสอบถามอยู่ทำงานอยู่โรงพยาบาลใด ก็อาจจะเป็นให้เลือกเป็น multiple choice ก็คือเลือกได้ข้อเดียว อย่างนี้ครับ แล้วก็ ไล่มาเรื่อยๆในการทำข้อสอบแต่ละข้อ ครับ ถ้าบังคับให้ตอบก็กดติ๊กตรงนี้ ถ้าไม่บังคับก็ไม่ต้องติ๊ก ตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้ นะครับลองปุ๊บ เราก็จะมีตัวอย่างนะครับ ออกแบบสอบถามมา 3 ข้อแล้ว นะครับ อันนี้แบบแรกก็คือแบบ multiple choice เลือกได้ choice เดียว อันเนี้ยข้อ 2 ก็เป็นเติมคำลงในช่องว่าง new text นะครับ เติมตัวเลขก็ได้นะครับ อันที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องของ check box ก็คือเลือกข้อที่ถูกต้องได้มากกว่า 1 ข้อ นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับนะ จะได้ดูหน้าตาแบบหาก็เลือก send form นะครับนะ แล้วก็ done นะครับ แล้วก็มาดูหน้าตาแบบสอบถามจะเป็นยังไง หน้าตาแบบสอบถามเป็นแบบนี้ครับ เห็นแล้ว นี่ครับ ก็ขึ้นมาละ เราก็พูดว่าไม่สวยนะครับเราก็จะเลือกลายใหม่นะไม่สวย นะครับนะ ค่อยๆสวยแล้วก็อาจจะเลือกใหม่นะ เลือกทีมนะครับใหม่ พอไม่สวยนะครับ เลือกใหม่นะครับ ตอนนี้มาดูสิ จะดู View Live Form เลือกทีมใหม่แล้วครับมาแล้วครับ เลือกทีมมันจะได้สวยขึ้นนะครับ จะเลือกทีมอื่นก็ได้นะครับวิธีเลือกทีม กดตรงนี้ครับแล้วก็เลือก รูปดอกไม้ก็ได้ครับกดดอกไม้ อันนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ ก็เลือกแบบที่ฟอร์มได้นะครับวิธีสร้างฟอร์มเพื่อจะทำแบบสอบถามหรือว่าทำข้อสอบออนไลน์ก็น่าจะจบเท่านี้นะครับ ลองไปดูนะครับผม